อุ่น
แต่ก่อนได้ยินเสียงงามปานนี้บอกผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย เด็กโขงค่ะ
โป๊ะโป๊
สมนาคุณเด้อนี่เด้อ
โอ้ยเด็กโขงค่ะ
ะโป๊ะโป๊ะ
มันพ่อกันนั่งบ่ละแม่หาลูก
โอ้
ปัดกลาง
นั่งก่อนกันขึ้นไปวัดเลยตัว
ผู้นั้นก็บ่ได้นะ แม่นั่งสันเขา
องค์นึงก็นั่งทั้งหัน พ่อยังเอาตัวมูหันไหมเนาะเอาโต๊ะหมู่ตัวนั้นปุ๊บหนึ่ง
จัดสถานที่ค่ะพี่น้อง
เอาเฮานะมานั่งเลี้ยงกันเบิ่งหาคนนี่มา
เออพอดี
โอ้ยห้าคนพอดีเอาเขาคืออยู่หาคน
มา
เอาตัวบนองค์นี้
เจ้าว่า
<laughs> ไม่เป็นเจ้าอาวาส <laughs> พี่น้อง
เดี๋ยวยังก่อนอยู่นั่นเด้อ
เอามาบอกกิ่งแค่เงิน
เอาบอกจริง
เออแมนแมนเอาตรงเอาจริงๆเนาะหัวหน้าเราชอบ
องค์ที่สองไป
มันก็เป็นตาหักแต่สู
blocking ไหม
บ่ฮักดอก
หัวหน้าวงเราอันแกชอบเรียก blocking
เอาบอกกิ่งมานั่ง
เออ
เอาอันนี้เจ้าอาวาสอยู่ก่อนหมู่
อืมอันนี้ร้อง
เออ
เอาเลี้ยงตามพรรษาเด้อ
<laughs>
เอามา
เลี้ยงตามพรรษาเด้อ
ได้บ่ ได้อยู่เดี๋ยวเรามานั่งเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแป๊บหนึ่งค่ะ
เอาพอดีละห้าองค์นี่
เออพอดีได้อยู่
ห้าองค์พอดีเลยนี่
ว่าแต่ว่าบอกอัน
จัด blocking ค่ะ
นี้แหม
ห้าองค์
จัด blocking ที่นั่ง
เดี๋ยวองค์แรกเลยเมื่อกี้
<laughs>
เจ้าโถแกเสียลงไปหมดเลย
นี่คือ <laughs> การจัด blocking ที่นั่งของพระ
เออ
นี่แหละจะคิดว่าได้ดีพอดี
พรุ่งนี้นะคะ
พระสังกัจจาย
ห้า
ถ้าเขาเพิ่นก็
ไหมองค์ที่สอง
คนพอดีค่ะห้า
ไม่ดี
องค์ที่สองแม่พระสังกัจจายไหมคุณนะโอ้ยแต่ผู้เดียวกับเครื่องเตียงเลยไหม
ถ้าเขาเพิ่นก็ไว้ทั้ง
แม่มองนี่เลยบุญ
พี่น้อง
ไหวขึ้นยังไงก็ได้ไหมนะ
งานครับมันมีเยอะอีก
มีการจัด blocking ที่นั่งพระนะคะ
ได้อยู่ดอกซ้ำนี่ล่ะ
จะไปโยม
มืออื่นอย่าลืมเอาอันกระโถนเด้อกระโถน
ไปไปฟ้าไปไปเฮ็ดบัดนี้
คือสิถึกใจผู้ใหญ่บ้านเนาะจัด
อัน
blocking พระนี่แหม
นับปะ
ได้องค์น้อยๆดอก
มันมีดอก
หลวงปู่น้อมกับทอสองนิ้วนี่
องค์แรกแม่พี่น้อง มึงองค์สอง
โอ้ มาแต่วัดไหนเนาะ
มาแต่วัดไหนหลวงปู่
เอาละเอาละ
ก็คือมวนเถอะสู่
ทำ
อัตตะ
เอา
ปูมาจากบ้านไหนผม
อัตตะคะวราลาม
มาจากบ้านไหนล่ะผม
อัตคัดมาแล้ว
อัตตะคัดวราลาม
สันตกาวนาลัง
โอ้วัดอัตคาวาราลาวัดที่ผม
แมนครับผม
บ้านไหนล่ะผม
ขอนแก่น
พระนี่มันสิมีสายาเด้
โอ้
หลวงพ่อ
ลงสระโอ
อภิชัยอัตโต
บอแมนอภิชัยตะกาพุงโด
อีปิโต
อีพิโต
สิแตกโคมพะโล
เออ
พระอาจารย์อภิชัยสิแตกโคมพะโล
กิอัตโต
อภิชัยถามหาแต่พะโล
โอ้ยอยากหัวโอ้ย
คิดบาท
โอ้ยโอ้
เออ
เขาสิได้บุญบ่คะพี่น้องเขาสิได้บุญบ่คะ
ได้ละบุญที่มองนีละบุญ
บุญอยู่รอปาก
เสียงอะไร
บุญยุเราใจใหญ่
ร้องเพราะมากค่ะท่านมา
รอปาก
พี่น้องค้านี่ละมุนวน
โอ้ยถึกใจ
จัดบอกกินให้หลวงพ่อมาเอื้อน
ถึกใจจัด blocking ที่นั่งพระนะคะ พี่น้อง
เออเอากับบ่นั่งกับบ่รู้เด้ผู้ยิ่งมากเกิดหายากเด้พระเจ้า
พระห้ารูปใช่ไหม พระห้ารูปเราอยู่กันห้าคนพอดีได้ blocking พอดีเลย ถึกใจผู้ใหญ่บ้านคัก
มาสายบอกกิ่งก่อนนะคะ หาคาโต
เบอร์สินะคะบัว
หาคาโตเหรอเด้อค่ะหลวงพ่อค่ะ
เอาผู้อื่นผู้เจ้าสิใส่ยังมีผ้าไหวแม่ใหญ่
มื้อกับพระอาจารย์มากับบอกแล้วมาจัดบอกกิ่งก่อนเลยอันดับแรก
ผ้าไหวจัด
หาผ้าวายอยู่นี่ล่ะ
บัดนี้เครื่องมัน คอยไปเห็นอันถ้วยอันหนึ่งซุ่มเขาขายร้าน20แม่ๆซุ่มมันเป็นถ้วยลายคือจังลายข้ามมันจะเป็นชุดไอ้
เออ
รับพระเลยเด้ งามงามชุดไปชุดมันนะครับถ้ามีเป็นสำรับเหมือนยก
มีอยู่นะ ร้าน20บาท
มีอยู่แต่ไม่มีเงินซื้อ
เอากับเบิกหัวหน้าตัว
ไว้ได้ยินปะ
ผู้ใดอยากอนุโมทนาบุญมาค่ะเนื้อใส่เนื้อกินภาพอื่น
เป็นถาดถ้วยแก้วไหมหายางซื้อพระยกเป็นสามโล
โตเนี่ย
สิปลูกพวกหลานยับมาว่าพี่ก็ได้
เฮ้
หน่อยนึง
เอาขึ้นเครื่องเราเสียครับ
เอาขึ้นพร้อมผีไว้ก่อนถ้าจะเอาลง
เออเอาขึ้นนานๆต้องเลย
ใส่เสื้อผ้า
มีแมนพามน้องมีปีไข่ลงตัวอาย
ให้เก้าอี้นะคะพี่น้อง แม่อสมนะคะ <laughs> ใส่เสื้อผ้าให้เก้าอี้ มันหนาว
อุ้ยมาเห็นงามแต่ว่า เนาะ
เป็นงามแบบเสด็จ
เสด็จพี่เพคะ คุณอะเบิ้งพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวสมอเบิ้งคุ้มมันก็กระลุกกระลุกกระลุนอยู่บัดนี้ อย่าปลูกกดอะเบิ้งพี่น้องเพิ่นเห็น
ไปตำราคันนั้นเพิ่นเป็นอสมอเนาะเพิ่นเคยจังซี่
แมน
งานบริการต้องคิดให้เราเลยอ่ะ
ย้ำตอนรับผู้ว่าผู้หยังสิ
ในฐานะที่ เป็นแม่ผู้ใหญ่
เป็นไม้พวกแง
ตะกี้แม่อสมพาไปแบกกระสอบข้าวเลยเลิศนะ
เป็นบ่
เอ้ยสองคนค่ะจากสอบฮือ เกือบร้อยพูนะ
มีโบไหมเนี่ย
<laughs>
เขาจะมาถามหาโบอยู่นี่ บ่ถามเซเว่นเนาะมันมีอยู่แต่ว่าผมบ่ได้เอามานำ โอ้ตาย
อ้าวอ้าว
เอา
ขอโทษครับ
หาเรื่องกูแล้ว
ตบนะคะ
กูบอกมันเป็นเมียนของเป็น
เอาเนี่ย
กวนดีดีเด้ยิงโตยนี่
ไม่กวาดมาเนี่ยล่ะ มีบ่
เดี๋ยวโดดหยุมเลยเดี๋ยวนี้
ไม่กวาดที่ใส่
บอกเฮ็ดอันนึงตามอันนึง
ว่า
เอาจะได้สูงนั่นก่อน
บรรยากาศการเตรียมสถานที่ทำบุญที่สำนักงานนะคะพี่น้องเลี้ยงพระ
บัดนี้ก็ต้อง
เลี้ยงเพลบ่
เลี้ยงนี่เนาะเลี้ยงชุดครู ไม่ออกพอผู้เพิ่นมากอะเพิ่นนำ
วันนี้
เรียกผ้าขาวยังพื้นหนึ่ง
ครูไอมาช่วยนะคะครูไอมาช่วยจัดสถานที่นะคะ
เฮ็ดฐานอันนั้นไหม
ฝีมือมากค่ะ
เฮ็ดฐานไอ้
เบิ่งพี่น้อง
โต๊ะบูชาไหม เฮ็ดตะเกียบรอบกับเฮ็ดหม่องผาปูห้องฐานซื้อกันเลยเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดหยังกับเป้าเฮ็ดเดี๋ยวมันจะเบ้าอยู่หัน
เอาก็ให
บ่ให้มันปูอันพรมเรียกกันสุดท้าย
้เราเศร้าเมื่อยก่อนเถอะ
10 นาที
เหนื่อย
นะคะ
กูไม่งงเลย
พี่น้อง อุ้ยเบิ่งมีให้ปูลูกกูดะกระลุกกระลุนอยู่ นะคะ นี่พี่มิมี่คนสวยนะคะ
มิมี่ก็มา ช่วย
ฮะ
ปลุกลุก
ไม่หยัง
ทำบายสีนะคะพอดีนางโทรไป นาง ไปเอาผ้าเนาะ
แต่ฉากวิญญาณนะคะ
ไปรับครูไอซ์ก็เลยโทรให้มิมี่มาทำบายสีรอ โอ้ยนั่งก่อน เอ้า
แต่ฉากวิญญาณนะคะ
บอกคุณพี่น้องมือนะคะเด้อผู้ใดสนใจอยากเป็นเจ้าภาพสวยซ้ำใส่แล้วกินพระ
สำหรับ
ภัตตาหารนะคะเป็นสำหรับเด้อติดต่อไม่ได้ที่เฟซในอสมอได้ค่ะ
มันจะเป็นเซตเดียวกันอยู่ด้านนี้ดีกว่า
แม่นค่ะ
ผ้าเขาแต่ว่าเขาเป็นเพียงผ้าหวานเนี่ย
แม่น
ข้าวถวายผ้านี่ผ้าอย่างนั้นเลยของหวาน หมูจะได้ของหวานบนหนึ่งเสือเลย
เนี่ยตัว
เฮ็ดอะเนาะ
สิเฮ็ดหยัง
นั่นว่า
มันละสิท่าน
ซื้อเอาสำเร็จไง ซื้อเอาที่ตลาดสำเร็จแหม
สำเร็จมัน
แมน
กับเขานี่มัน ประมาณหาอย่าง
กับเขาละซ่องหมดยัง ไอ้ที่บอกแต่
เขาละหยังไม่ใช่เขาละหยัง
นี่ของหวาน
เขาละซ่องเขาละยังนี่ล่ะ
ก็นั่นไงปลาตั้งโกน้ำเต้าหู้ไง
เสื้อรถแม่ซุ่มเขาเห็นใหม่
แม่ที่แต่ถุงใหญ่ๆไว้
โอ้ยปีโป้ผู้ละอันก็แล้วดอก
ๆฮะ
ปีโป้ผู้ละอันก็แล้ว
ว่าบาปนะสัวพระมันนี่สันปีโป้
ผลไม้กับบักตากบกำลังเสีย
ไม่เป็นฝันภาวะเลยที่หลวงพ่ออยู่วัด
อันนี้อะไรอีกนี่
โอ้ยปูพรมแดงล่ะ
พูดน่ะปูพรมแดงอีกนะครับพี่น้อง โอ้ย ดูท่าน
คุณครูไอ้จัดให้ค่ะ
ท่าน แม่อสม ได้เฮ็ด
จับผ่า
มันก็สิเป็นอัน
รวมมิตรออร์แกไนเนาะ
แม่น เอามาดึงห้าแม่
อ้าว
เอาคือหยาแท้
เฮาเอาไว้ทางนี้ลงเฮาจะเอาไฟไอ้ไม่กวดได้หรอกเฮาปัดออกมันออกอยู่
อืมใช่มันออก
เอาไปปูเฟื่อง เอาทางใดขึ้นแม่
กะสิทางนี้ตัวมันได้หมุนแล้วทางนี้เหรอแม่
บ่ดิ
บอสแล้วก็เอาฝั่งเฟือง โอ้ยไม่น่า
มันจะฟังเฟื่องลงราง
เออ
แม่น
ทางเฟืองมันนะ
กับพี่คือเก่ามันมวนใส่กันแล้วแม่
เออเดี๋ยวเราค่อยกวาดออก
แล้วก็กวาดออกมันอันใส่ไม่กวาดอัน
นี่
ได้อยู่
ว่าหยางเลยว่าอีกอยู่ตรงล่างเขาหมุนอย่างที่ อยู่หลังห้าง
ได้เพิ่นข่อยว่าย่างหอดพี่เลย
พอดีเลยล่ะ
นะวัดพรมแดงนะคะ ว้า
ดึงไปขี้พี่
เจ้าเหยียบแม่น้องแม่เอ๋ย
ดึงไปอีกพี่ พี่ดึงไปพี่สุดไปพี่ พี่สุดไป
นี่ค่ะ ผู้เพิ่นสิปู
เอาอย่างนี้ เออโอเค
เอายังไง
พับ
เอาอย่างนี้
เอาอันไม่กวาดเจ้าผ้ามาแม่
อัน สักน้อย พับหัว
เอาม้วนทับลงใต้ศาสตร์ก็ได้
แมน
ม้วนทับลงเอาศาสตร์ทับ
บอสนี่ยกอย่างนี้ ยกอย่างนี้ เออ
นี่ไปกวาดทางผ้าวะนี่
มี
นี่อยู่ใส่
เอาอีก ให้มันถึงขอบศาสตร์นี่ ยกขึ้น ไม่
ดึงเข้าอีกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ใส่บอกไปกวาดทาง
ผู้ใส่
ได้ไหม
เอาขึ้นเริ่มหนาวแล้วสู
ไม่ไหวห้องเราจะต้อย
ว้าย
ตรงนี้เป็นคลื่นน้ำมันสิบ่
อ๋อมันยังไม่เรียบ เราต้องไปจ้างรถบดมาอีก นี่นะคะ อัปเดตบรรยากาศ การจัดเตรียมสถานที่เลี้ยงเพลทำบุญสำนักงานที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆชีวิตทุกๆดวงใจด้วยนะคะนู่นค่ะ แม่งาน แม่อสมปุกลุกสำหรับคลิปนี้
เออ นี่แหละไม้กวาดฉันหา นี่แหละฉันซื้อมาเมื่อนั้น
สวัสดีค่ะ